And we push on, yeah, in the best lane ever. Look at my sustain, I can stay forever. If you come, then I'll show you our strength together. So we'll push on, yeah, in the best lane ever.
สวัสดี summoner ทุกคนอีกครั้งนะครับ พบกับรายการ League of เจี๋ยมเจี้ยม และกับผม American Idiot พร้อมกับ
O Leef
แล้วก็ แล้วก็อะไรเพื่อน ฮะ เพื่อนอย่างเงียบสิเพื่อน เพื่อน just kidding โอเค just kidding แล้วก็ ครับผม ครับวันนี้ก็มี American Idiot Just Kidding O Leef Sumi Please แล้วก็ Boss เค ซี นะครับผม วันนี้เราจะมาทำคลิปขอบคุณไลค์ครบ สองร้อย ตอนนี้ก็ สามร้อย กว่าไลค์นะครับ ก็ขอบคุณมากจริงๆ เลยจะมาทำคลิปฉลองให้เป็น League of Racer นะครับ
Drop it. Yeah.
มึงตัดตรงนี้ไปแม่งนานมาก
โอเค ได้เดี๋ยวตัดอยู่แล้ว มันต้องมีตัดบ้างละโอเคซื้อไอเทมเป็น
ไอ้แค่ท่าหมุนมันคือท่าอะไรครับเอ้ยไม่ใช่
ท่าหนึ่ง
เออขอโทษนะครับท่าหมุนนี่คือท่าอะไรหรือครับ
ครับ ท่าหนึ่งครับผม ทำไมต้องทำเสียงกันวะฮะ ไปรอหน้าป้อมรอหน้าป้อมรอหน้าป้อมแล้ว
รีบ
มินเนี่ยนตัวท้ายปล่อยก็ปุ๊บก็ไปเลย วิ่งเลย
เอ้าแล้ว
หืม
มันไม่ได้วิ่งได้ตลอดเอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันกิ้ง
เออ American Idiot ครับคือมันวิ่งได้ตลอดเหรอครับเนี่ย
โอ้ว่าไงครับ โอ้ก็ต้องมันก็ต้องกลิ้งไปวิ่งไปนะครับ เข้าใจไหมครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าล้ำหน้าสิครับคุณเฮ้ยเฮ้ย
อย่าสิครับคนที่อยู่ใกล้รูปปั้นมากสุดก็ได้เปรียบสิครับ
โอ้เหรอครับ
อย่างนี้สิครับ ตรงนี้ไหมครับ
เฮ้ยอยู่ข้างหลังนี่ไอ้ซูมนี่ please อยู่ข้างหลังนี่เออนั่นแหละเออเฮ้ยคุณโอลิฟครับเอามันนี่ครับตบหัวทิ่ม ดูบีบอยโชว์เพื่อน ปึ๊ด ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด เฮ้ยคุณครับหยุดวาร์ปอะไรเล่นนะกูจะ กระตุกด้วยกระตุกด้วยกระตุกกระตุกกระตุกไอ้กระตุกอ่ะตกไปเดินไปตกไปเดินไปตกไปเดินไป สนุกกันไหม
นิดนึง
นิดหนึ่งเฮ้ยถอยมาข้างหลังรูปปั้นเลย
ทำไมอ่ะ
ถอยมาเลย เดี๋ยวล็อกหน้าจอด้วย
ล็อกหน้า
โอเค ผมล็อกหน้าจอผมปุ๊บผมจะได้เห็นพวกคุณทุกคนไง ใครอยากรู้เออนั่นเอ้ยเป้าหมายแค่ตรงนี้ แค่หลังอินทิมันเฮ้ยเราไม่ได้ตัวทางเอ้ย O Leef มันอยากโกงได้ป่ะเดี๋ยวหัวทิ่ม เฮ้ยปรับแพ้ด้วย
ทำไม
เชี่ย
พร้อมหรือยังครับ
เฮ้ยวิ่งเลยวิ่งเลยทุกคนวิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง ไก่แฟดนะ อย่าขวางดิ เฮ้ยหลังท้ายเลยว่ะ
อย่าไปกลัวดิเข้าไปดิ
ที่เข้าไปเนี่ย วายตายไปดิตายไปดิ โคตรปีดอะ เชี่ยโอ้ยวนหลังวนหลังชนตัดได้
แต่แล้วแต่แล้วตายไปตัด
แต่แล้วโอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ต้องวิ่งเอาต้องเอาให้รอดต้องเอาให้รอดเว้ย ตายไม่นับตายไม่นับเอาใหม่เอาใหม่
รอดหรือยังไม่มีของมันโดนป้อมยิงดอกนี้ก็ตายแล้ว
ก็นั่นแหละตื่นเต้นดีตื่นเต้นดีไปเร็ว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 ดวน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  เอาดิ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 
แอดมินเดียขี้โม้อ่ะ
หมูอะไรอ่ะ
คือตอนเจ็ดวิเอง
ก็เจ็ดวิไม่ใช่เหรอ
เกลียดแล้วไม่เคยเล่นแบบนี้ด้วยว่ะเออจะรู้ว่าไม่เคยเล่นนะเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยมันมาแรงกูอ่ะ
ไอ้สัตว์กูอ้อมป่าอะไรเงี้ย
ห้ามหยุดวิ่งนะเว้ยเอาอะไรวะ
ส่ง
เฮ้ยหยุดไปเต้ยเฉยเฮ้ยอ้อมป่าได้ไงเอ้ยขี้โกงก็วะ
อ้อมไม่สองป้อมเลย
พวกมึงอย่าหยุดวิ่งดิครับ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วอีพี
เฮ้ยมันมีคนมาจีจีเหรอเพื่อน เฮ้ยอย่าหยุดวิ่งกันดิครับ
ไม่ได้หยุด แต่แค่ไม่อยากไปต่อ
ไอ้เหี้ยกูอยู่บ้านแล้ว
จะเอาคิวกันนะเอาแน่ ไม่ได้แดกครับผมเฮ้ยไม่ได้รับประทานผมหรอกครับ ขวดยาอย่างเดียวแล้วไม่ป๊อปยาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้อมบ้านก็ได้อ้อมป่าก็ได้ไม่รอด เฮ้ยคุณว่าจะรอดถึงไหนวะเนี่ย
เนี่ยโหโอลิฟบุกเข้าไปตรงๆนี้อ่ะ
นี่ไงเราก็มีตังค์ซื้อของแล้วนี่ไงเห็นไหมโอ้โห
เดี๋ยวไปเที่ยวพอ
เลี้ยวเข้าป่า
เออเลี้ยวเข้าป่ากันก็ได้ก็ได้มั้ยไอ้ให้ให้มันให้มันวนอินฮีได้ก็โอเคอะ
โหแล้วบอกให้ไปตรง
โอ้โหก็มันไม่รอดจริงๆอะใครจะรู้มันจะไอ้เคมันจะบ้าขนาดนี้
การแฟดเข้าอินฮี
นี่นะเอาดิเอาดิมึงเจอมาแล้วตัว
กลับมาได้ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูชนะเลยนะ
เออได้ได้เอาดิ
ๆอ้าวอ้าวอ้าว
ไปแล้ว
เอากลับไม่ได้ดิ เอาทำไมบอสบอสเคซีออกอ่ะ
หลุดครับ
เอาหลุดละคลาสรีบกลับมานะคลาส
เอ้ยต้องรอสามสิบวิแฟดอ่ะ
อุ้ยเชี่ยเจอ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  กูป๊อปยาละกูป๊อปยาละ บืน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 บื
ไม่มีคนหนีด้วยเว้ย ไอ้เซ้ง
เฮียมันบ้าตามกูมาจริงๆเอ้ยกูแตะอินทีแล้วไม่รู้กำลังกลับแล้วอะ ชนะก็ถือว่าจบเกมอะค่ะอย่าตายก่อนเป็นพอ อ้าวโล่งทางโล่งงี้ยาว
วิ่งเลนคืออะไรเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ อ้อมป่าฝั่งมันได้ห้ามอ้อมป่าฝั่งเราเองนะ เดี๋ยว
ตายดิตายดิตายดิ
อุ้ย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 ตีนตีนอุ้ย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 เฮ้ยจะเข้าบ้านอยู่แล้ว คือเมื่อกี้แตะอินทีแล้วอ่ะจะเข้าบ้านอยู่แล้วอ่ะจะถึงอยู่แล้วอ่ะ
เราจะเกียร์ต่อไปเรื่อยๆให้ถึงความเกลียร์
เฮ้ยมี item ที่เจ็ดด้วยเห็นยัง เฮ้ยอ้อมอ้อมป่าฝั่งไม่ได้ห้ามห้ามอ้อมป่าฝั่งเรานะครับต้องเข้าไปเลนเราก่อนนะครับ เฮ้ยอย่าอ้อมป่าฝั่งเราดิครับ
โอ้ยโทรหาญาติพี่น้องคุณบอกครับ ผมไม่ว่างครับ
Speed Racer กันอยู่แป๊บนึง
อ่าขอจังเลย
ปื๊ดนี่กด
แล้วก็ตามมาแดก
วู้ วู้เอากลับให้ได้แล้วกันอย่าอย่าอย่าตายก่อน เอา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 
ไปแล้วแปดออกมา
เข้าไปก็แฟดออกมาก็ดีดิ รอกัน
แล้วมึงอะโดนป้อม
เฮ้ย enemy killing spree โดนอยู่เนี่ย
ไม่โดน
แตะป้อมแล้วเว้ยอุ้ยโอเคโอเค
โอ้ย
นี่ดิสโก้ดิสโก้ชิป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 เฮ้ยอย่าตามกูดิ เฮ้ยดูดิโหขี้โกงอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยจัดกิดดิ้งครับมึงทำอะไรกับมึงครับคุณ
ออกของอะไรกันมาวะเนี่ย
ออกของเพิ่มเลือดอย่างเดียว จัดกิดดิ้งครับคุณทำอะไรของคุณครับทำไมคุณไม่วิ่ง
กลัว
คุณอย่ากลัวดิชีวิตลูกผู้ชายครับต้องมีสักครั้งในชีวิตครับคุณ คุณวิ่งต่อดิครับ
คุณ American Idiot ครับ
ครับ ครับ
คุณมองผมไว้
ครับ
ผมจะฆ่าไอ้เหี้ยนี่ให้เชื่อผม
โอเคผมจะรอดู
ลุมลุมลุม
โอเคงั้นเปลี่ยนเป็นเกมรถบัมป์แล้วกัน รถบัมป์รถบัมป์รถบัมป์ไปไป ไป ไป
นี่เอาแม่งไม่ลงเลยว่ะ
นี่ไงล่ะ
เฮ้ยกูขอเวลก่อนแล้วกันไอ้เหี้ยเสียเปรียบพวกมึงไปเลย เหี้ยกูเวลหนึ่งเองเนี่ย นี่ใช่กูใช่ไหมที่ตั้งใจแข่งร้อย
กูเฮ้ยกูก็ตั้งใจแข่งนะกูตั้งใจแข่งนะกูวิ่งเข้าบ้านก่อนเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยว
ขอยืนฟาร์มแป๊บนึงนะ
รองเท้าแพงสุดได้ยังวะเนี่ยรองเท้าที่เร็วสวิตเน็ตโอ้โหเจ็ดห้า
เบอร์หนึ่ง
เวลสองเองครับผมไอ้จัดคิดดิ้งคุณแม่งโคตรตั้งใจฟาร์มอ่ะ ฟอร์มแหกแล้วเพื่อนฟอร์มแหกแล้วพี่น้อง
ของนี่มันบวกกองวะ
ใช่ใช่ เฮ้ย พวกคุณอย่าลืมกฎกติกาดิครับว่าเราต้องวิ่งแข่งครับ
คุณไม่เข้าเกิดก่อนแล้วค่อยไป
<laughs>
โอ้ยเหี้ยไป
อัดดีเลยสาม
อัดเอิดอะไรล่ะวิ่งกันละ
เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ยมันวิ่งตาม
ไม่ได้ไอ้สัตว์เอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยทางลงงี้กูวิ่งเข้าบ้านสบายดิ รอโอลิฟไปตายกัน
นี่ไงอู้
อุ้ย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 
ปล่อยตาย ปล่อยตายครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยป้อมมันยิงอ่ะ ป้อมมันยิงให้ทำไงอ่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรคราวหน้าชนะแน่คราวหน้ามีแฟดละคราวหน้ามีแฟดละ ชนะแน่นอน อุ้ยชนะแล้วมีแฟดแล้วมามามาเหอะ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  โอ้โหไอ้พวกตัวนี้แม่งไม่มีคำว่าเกรงใจกันเลยดูมันอยู่รอกันดิ
ห้ามอ้อมป่านะ
เอออ้อมป่ามาละศาสตร์มาดิ
ไม่อ้อมไม่อ้อม
เอาไม่อ้อมมาตรงครับเอ้ยมันก็โดนกูคนแรกเลยโอ้โห ละลายอย่างเร็วเลยอะ
ห้ามอ้อมป่านะ
ไอคนพูดไม่เห็นเข้าไปเลย
เข้าอะไรแล้ว วิ่งตามดูสถานการณ์ครับผมนักข่าว โอ้โหใช้แฟดใช้แฟด กูยอมตายดีกว่าใช้แฟดอะบอกเลย
วิ่งอยู่ตอนนี้
โอ้โหชนแม่งเลย
แฟดต้องใช้ตอนเข้าไปแตะอีฮีแล้ววิ่งออกมา แรมเพจละค่ะ
ไอ้เหี้ยนี่หลุดหลุดไอ้เหี้ยนี่หลุด
หลุดอะไร ชิวแล้วเดี๋ยวแอบกัน
เอ้ยตกลงมันเอาไว้ทำอะไร
ฮะ อะไรไอเทมที่ที่เจ็ดอะ ไว้เปิดดิโก้ดิโก้เทคเต้นไง
เงี้ยว
เอาไว้อะไรมันไว้ตรวจหาวอร์ดไว้ตรวจหาวอร์ดเพราะมันเอาเอาออราเคิลออกไปแล้ว
ฉันไม่ดีเป็นแบบชาติมา
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่รอด
มันอยู่กับมึง
โอ้ยมันไม่
อยู่กับนายตลอดเวลา
โอ้อะไรอะมันมันมาดักรอเลยอะ น่าเกลียดมากไอ้พวกนี้เล่นกันอะ เมื่อกี้ผมเพิ่งกดโกดไปด้วย
ไม่มันเป็นสถิติใช่ปะวะ ถ้าถ้าบันทึกนี่บารมีที่กูสั่งสมมามัน
มีบารมีด้วย
ไม่เป็นไรค่อนข้างที่จะไม่มี
ดูดมาตี
พันสามเลยเหรอ
อย่ายุ่งอย่าอย่ายุ่งกับผมอย่ายุ่งกับผมอย่ายุ่งกับผม ไปไล่มันออกไปดิจะได้วิ่งกันสะดวกสะดวก มันต้องอ้อมป่าแล้วล่ะคุณ
อู้ อู้อ้อมป่าเลย
เฮ้ยเรา
มันจะมา
ต้อง มามามาหมุนเลยไอ้เป็นชวนมาเลย
เออใช่ไปไปเราต้องสามัคคี
อ๋อได้ได้ได้กันเดี๋ยวดักไอ้ตัวนี้ฮะ
แล้วก็ให้ไอ้ตัวที่เป็นเหล็กได้แบบ
เฮ้ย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 สวัสดีเพื่อนโอ้ยแม่งแรงเว้ยแรงจริงเว้ยแรงจริงเว้ยเกิดดิโกเทคกูอือ ชนมาดิชนมาดิช่วยกูดิ เยี่ยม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  เดี๋ยวกูลงไปช่วยพวกมึง
เอ้ยไอ้เหี้ยโอ๊ย
เฮ้ยพวกคุณหยุดแจกดิครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่จะตายแล้ว
พูดอะไร
คือโอ้โห
เอาตรงนี้อะมา
เฮ้ยพวกคุณหยุดแจกดิ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กลัวอะไรอ่ะเป็นลำมือบ้านกลัวเลย
ไม่ได้กลัวว่ากูเร็ววิ่งแล้วกูไปแล้วโอ้โหกูกินขาดอะเอามาดิ เอาดิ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 
ขอดีเลยไม่อยากดีเหรอ
ขอคิวก่อนได้ไหมตัวหนึ่งไม่เกี่ยวอะไรเลย
ประมาณนั้น ดิเอาดิเอาดิ ปีดละปีดปีด
โอ้นี่ทำไมโดนฟันดาบ
ฮะ ลามกอาจจะคิดดิ้ง
อะไร ไม่เซนดี้
ขากถุย
เพราะมันว้าวตรงไปหามึงละเยอะด้วย แต่กูไม่ให้มันว้าวไปหามึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ลงมาไปลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่อันนี้ก่อนแต่อันนี้ก่อนแต่แล้วแต่แล้ว ครับ
ไปไป
ทานโทษนะคะ อุ้ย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  เฮ้ยเกมนี้กูคุมชะตาแล้วอ่ะเพื่อน เฮ้ยเกมนี้จะชนะเราจะชนะเกมนี้แล้วเพื่อน
ไปเลย
อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเออป้องกันไว้ป้องกันไว้ป้องกันไว้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเฮ้ยโดนโดน
เอาไว้โรบินเอาไว้โรบิน
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเราจะไม่ลืมคุณเลย โอ้โหขวานดาคิวขวานดาคิว มาแล้วเพื่อนมา เย้ชนะแล้วเย้เรียบร้อย เย้เรามาเต้น
เพื่อ
ไม่รู้เหมือนกันเพื่อฉลองไงเราขอบคุณเขาเราขอบคุณเราต้องทำโชว์อะไรเขาหน่อย
เฮ้ยทุกคนล้อมล้อมบินแล้วคุณเล่แล้วทุกคนล้อมแล้วล้อมล้อมบินมาอยู่ตรงกลางที่มันไอ้นี่หน่อยดิเอ้ยไม่ใช่ American Idiot
เออเร็วเร็วเร็ว อ๋อได้นะ นี่มาตรงนี้มาตรงนี้ไงในในบ้านเนี่ยในบ้านเนี่ย
เอออย่างนี้อย่างนี้เออ
เออในบ้านในบ้านแล้วถ่ายรูปไว้
โอ้เชียเชียเชียกับ
ไว้
เออในบ้านในบ้านอยู่ในบ้านก่อนเร็ว
กับกับ
ทุกคนมาหมุนหัวพร้อมกัน
มันเหมือนตัวสักอย่างที่มัน
เฮ
ทำไง
เล็กๆ
้
หมุนหมุนหัวทำไงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กด control สาม control สาม เอาหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวนับก่อนดินับก่อนดินับก่อนดิ
control เลขสาม เอาไป
นับก่อนนับก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอายังเอายัง
หนึ่งสองสาม วู้ วู้ สรรเสริญข้าสรรเสริญข้าวู้
ไป
วู
ชื่อ
้
เลย
ชื่อน่าจะดีมากถ้ามันชนะด้วยแต่ไม่มันไม่ชนะไง
วู้ วู้ชนะก็บ้าแล้วเอาออกไปเปรี้ยวหน่อยไปเปรี้ยวหน่อยใครจะเข้าวะไอ้เหี้ย เอาดิเอาดิรถบัมรถบัมเอออุ้ย อุ้ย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 
ได้ปะเนี่ย
เฮ้ยลุมชนลุมชนมาเลยลุมชนมาเลย ลุมชนเลยจะตายแล้ว
เนี่ยทำไม
ลุมดิลุมดิลุมดิใครมีอันติแล้ววะ
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วไอ้
เปิดเต้นก่อนหมุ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 น ก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกการไลค์ของเพจนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยก็เราเลยทำคลิปนี้มาให้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ทำเล่นๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมอาจจะมีความน่ารำคาญบ้างเพราะว่าเราเล่นกับเพื่อนนะฮะก็ ขอบคุณนะครับที่ไลค์เพจผม ขอบคุณที่ให้โอกาสพวกผมได้มาสร้างความบันเทิงให้แก่ทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณมากเลย Thank you for what